สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่าน ช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม และก็ผ่านช่อง YouTube รับทำทีมบิวดิ้ง พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันเป็นประจำนะครับกับรายการที่จะนำสาระความรู้ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หลายคน ถามเข้ามาเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาท เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ถาม ค่อนข้างมากถามค่อนข้างเยอะ ความเป็นไปได้ ของเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นเป็นไปได้หรือไม่ ก็ยังคงยืนยันชัดเจน จากทางกระทรวงการคลัง ไม่ว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรีเอง ที่นั่งควบคุม หรือที่นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ท่านกฤษดาจินะวิจารณะ ก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็มีนักวิชาการหลายคนหลายท่าน ที่ได้ให้สื่อสัมภาษณ์ นะครับ แล้วก็ มีการสื่อสารบอกว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้ เป็นไปไม่ได้ เงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้ ไม่จำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจตอนนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้น ก็มี ทัศนะหลายๆทัศนะ มีความคิดเห็น ต่างกัน มีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการก็ตาม ล่าสุดวันนี้ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมายืนยันชัดเจน เดินหน้าต่อ เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท แล้วที่สำคัญ จะมีการขยาย รัศมีในการซื้อในการใช้จ่าย เงิน 10,000 บาทนี้ เดิม รัศมีเพียงแค่ 4 กิโลเมตร ของบุคคลที่มีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน ทำให้ มีการวิพากษ์วิจารณ์ กันค่อนข้างเยอะ วันนี้ล่าสุด ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ ได้สื่อสารชัดเจนอีกหนึ่งรอบว่า ดิจิทัล 10,000 บาทนั้น ยังคงเดินหน้าต่อแน่นอน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอน แล้วที่สำคัญ มีการขยายรัศมีการใช้จ่าย จาก 4 กิโลเมตร ขยายไปเป็นตำบล หรืออาจจะขยายไปเป็นอำเภอ แล้ว หรือขยายไปเป็น จังหวัด ขยายไปเป็นวงกว้างเลย ก็เป็นไปได้ ซึ่งสิ้นเดือนนี้ จะสรุป อีกครั้งเพื่อความชัดเจน แล้วก็รายละเอียด เรื่องของการซื้อของ จะเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง จะมีการ ใช้จ่าย ซื้อ น้ำมันที่จะมาเติมรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ ได้หรือไม่ ท่านต้องติดตาม ความคืบหน้าอย่างต่อเนื่อง เป็นการอัปเดตเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับท่านผู้ชมท่านฟังหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบพระคุณครับสวัสดีครับ